ทิ้งไว้เลยไม่ได้เลยเช้า
ครับวันนี้ก็เข้ามาในป่าลึกของ
มันมี
อำเภอเชียงยืนนะครับ ไม่แน่ใจว่าวัดอะไร เข้ามาก็บรรยากาศก็
ไม่งั้นก็ซื้อมาก็ใส่
ทางพระอาจารย์บอกว่าเป็นป่าช้าว่าอย่างนั้น
ใช่ เงินเนี่ย
เป็นพื้นที่รวบรวมศพไร้ญาติว่าอย่างนั้นนะครับก็มาถ่ายภาพบรรยากาศ
มันจะมี มันต้องใช้เบี้ยมันไปกลับจากนี้ไปกาญจนบุรีเนี่ยมันใช้ค่าน้ำมันอีกฉะนั้นอ่ะก็ครับผมให้ไว้ค่าซ่อม2,000ตามที่ผมคุยกับท่านเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมันตรงไหน จริงไหมล่ะทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันวันจันทร์เช้าเนี่ยผมจะจัดการโอนมาให้ ได้ไหมล่ะ เดี๋ยวเช้าเนี่ยจัดการโอนมาให้
แล้วก็ แม่รถติด
นะพอจัดการโอนมาให้ก็ซ่อมถ้าท่านจะไปจริงๆ
ได้ ไปได้ไม่ไปได้เนี่ยถ้า ตอนนี้นะคือว่าที่ไม่ไปก็ติดตรงรถแล้วว่าอาจารย์มาพวกพระกาฬสินธุ์ก็มาเพราะว่ารถเดี๋ยวผมไปเอาไว้โรงพักอะไร
โอ้บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ก็รับปากไปแล้วถ้าเขาไม่เอาไง
โอ้มีพระอาจารย์อยู่ในพื้นที่ด้วยโอ้บรรยากาศ
แต่ใจก็เขารับปากว่ารับปากเขาแล้วไงเราไม่อยากทิ้งเขา
คืออย่างนี้นะครับท่านไอ้คำว่าอาจารย์รับปาก ว่า
เข้ามาแล้วฝนตกพี่น้องไม่แน่ใจว่าจะออกได้ไหมจะติดลมหรือไม่
หลังคา
อย่างนี้
ไม่แน่ใจนะครับ
ถ้าไปดูแล้วอยู่ได้ผมก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ดีมาก นะครับมันเป็นกำลังก่อสร้าง
ก็เนี่ยเรา
เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวหลวงพี่วันนี้ผมคืนนี้ผมจะตีรถไปส่งการจะไปถึงเช้า
หลังคา
ส่วนอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจ่ายรถผมจะโอนมาจ่ายที่ท่านให้แต่มันจะมีค่าน้ำมันอีกแล้วท่านขับรถตามไปได้ไหมมีลูกศิษย์ขับไหมแล้วปลอดภัยยังไง
ไม่ไรต้องใส่ได้ ได้ ต้องไป
มันจะมีปัญหาในการเดินทาง
โอ้บรรยากาศน่ากลัวนะครับ
ก็หลวงพ่อท่านรู้
ไม่ใช่คนโน้น
อ๋อเราคนนครสวรรค์
มาได้มาที่มาเที่ยว
ถ้ามันไม่มีปัญหาในเรื่องของค่าขับรถในเส้นนี้ ที่มันกลัวที่สุดคือ